ไทยที่อาตมาพูดไหมเนี่ย จำแล้วลืมเนี่ยคือคนมีความเพียรนะ แต่ถ้าลืมจำเนี่ย คนไม่มีความเพียรนะ และถ้าคนตั้งใจจะไม่จำอะโยมว่ามีความเพียรไหม เขาเพียรผิดเพียรผิด ตั้งใจจะไม่จำ เพียรเหมือนกันแต่เพียรผิด เพียรผิดจะได้ผลดีไหม ไม่ดี ในตำราทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ที่อาตมาอยากให้พวกเรารู้ด้วยตนเอง แล้วก็รับผิดชอบเองรับผิดรับชอบด้วยตนเองด้วยความยินยอมทุกประการเพราะเรา นึกว่าใช่เรานึกว่าไม่ใช่ แต่ถ้าเรามีความรู้ ทางภาษาบาลีเนี่ยนะ โอกาสที่เราจะรู้ถูกเนี่ยเยอะกว่ารู้ผิด นะดังนั้นจึงอยากให้เรียนไปเรื่อยๆนะ ถ้าอาตมาเป็นโยมนะ ไม่รอให้ชวนบ่อยขนาดนี้เสียของหมดเลย เสียชื่อหมด นะอายุก็เยอะแล้ว ยังให้เด็กๆอย่างอาตมามาชวนเรียนอีกอะ ต่อไปอาตมาพูดแบบนี้โยมต้องลุกขึ้นยืนบอกท่านพอแล้วไม่ต้องชวนแล้วโยมจะมาตลอดไปถ้าอย่างนี้จะไม่ชวน ก็คือว่า ไหนๆแล้วนะเล่าให้ฟังสักหน่อย ดีไหม ตกลงจะมาเรียนหรือจะมาฟังเล่า นะเสียงเริ่มมาแล้วโยมโจ้ ตอนที่อาตมาท่องกัจจายนสูตรเนี่ย อาตมาไม่รู้ความหมายหรอก แต่โยมว่าอาตมาเคยคิดแบบโยมที่คิดอยากจะเลิกไหม โยมคิดอยากจะเลิกใช่ไหม อ่ามีเนี่ยโยมบัวโยมบัวนั่งยกแขนขึ้นไหนที่ยกไหวไม่แขนนั่นน่ะที่คิดอยากจะเลิก แต่ไม่เลิกใช่ไหมอ่านั่น อาตมาเนี่ยโยมเชื่อไหมว่าไม่เคยคิดจะเลิกนะ ไม่เคยคิดจะเลิกเรียนภาษาบาลี แล้วก็ไม่เคยที่จะ เลิกสอนด้วย อาบน้ำมาแล้วเนี่ย เนนอาบน้ำมายัง ไม่เคยคิดเลิกนะเพราะอะไร เพราะรู้และยอมรับว่ามีประโยชน์มาก รู้และยอมรับว่ามีประโยชน์มากนะภาษาบาลี ที่พูดมาถึงจุดนี้เนี่ยความจริงอยากจะพูดเกี่ยวกับความเพียร ในตำราทางภาษาบาลีมีพูดถึงความเพียรไว้จุดหนึ่งนะดีมากนะ บอกว่าความเพียรพยายามเนี่ย มันเป็นที่มาเป็นมูลเหตุใช้คำว่าเป็นมูลเหตุนะ เป็นมูลเหตุหลัก ของการได้มาซึ่งสรรพสิ่ง ความเพียรนะ เป็นมูลเหตุหลัก ของการได้มาซึ่ง สรรพสิ่ง อาตมาจะถามนะโยมลองตอบดูนะไม่ต้องตอบ ต้องไม่ต้องตอบแบบอะไรนะแบบ แบบเอาใจนะเอาใจก็ไม่เอาเอาหน้าก็ไม่ให้นะ ตอบแบบตรงๆโยมว่าอาตมาเนี่ยเก่งไหม <laughs> อ๋อ ยังไม่ทันตอบหัวเราะนี่แปลว่าอะไรเนี่ย โยมว่าเก่งไหม
เก่งครับ
เก่ง โยมผู้ชายเพราะอะไรอ่ะโยมที่อยู่ข้างหลังชื่ออะไรนะ
วิรัตครับ
ชื่ออะไรนะ
วิรัตครับ
วิรัต วิวิรตีเหรอ วิรัตทำไมบอกว่าอาตมาเก่ง
ก็ดูจาก ดูหลายๆด้านครับอาจารย์ก็คือ โดยเฉพาะภาษาบาลี อาจารย์มีชื่อเสียงฟุ้งเลยครับ
มีอะไรนะ ชื่อเสียง ฟุ้ง ฟุ้งซ่านเนี่ย <laughs> อ๋อตอบตอบให้มันชัดๆหน่อยสิฟุ้งฟุ้งอะไรอ่ะ
ขจร
ขจรไปไหนอ่ะขจรไปไหนอ่ะ
วิธีการ วิธีการครับ กระจายทั่วแล้วก็ ท่านพระอาจารย์ สำรวม
เออสำรวมด้วยเหรอ
กิริยาบทต่างๆแล้วก็ คือพอได้สัมผัสก็จะรู้ได้ว่า
มาสัมผัสอาตมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็สัมผัสด้วยทักษะครับ ก็ ก็สัมผัสว่าพระอาจารย์มีจิตที่บริสุทธิ์ที่มุ่งมั่นเพื่อทำนุบำรุง เผยแผ่
วันนี้จะพรรณนาจบไหมเนี่ย <laughs> เยอะจังเลย <laughs> นี่ออกจากใจหรือเปล่า
ใช่ครับ
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้ต้องบอกว่าอาตมาตั้งใจ ตั้งใจ มีคนถามว่า เหนื่อยไหมเงี้ย สอนเยอะเหนื่อยไหม โยมเคยได้ยินอาตมาตอบไหม ไม่เคยหรอ อ๋อยังใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ได้สัมผัส ตอบว่าไม่เหนื่อยไงเขาถามต่อทำไมไม่เหนื่อย ก็เพราะเราตั้งใจทำ ถ้าเราตั้งใจทำอ่ะมันไม่เหนื่อย บางวันนะอาตมาสอนเสร็จจากนี่ไปสอนต่ออย่างที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะ ไปแทบจะเป็นลมก็มีนะอาเจียนมาแล้วก็มีไปสอนที่ อภิธรรมที่วัดมหาธาตุต่อเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะต่อเนื่องมาเลย มันอาจจะเป็นเพราะเหนื่อยไง ก็มีนักเรียนบอกท่านพักก็ได้ กลับไปพักก็ได้ อาตมาบอกเดี๋ยวสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่ง พอนั่งสักพักนึงมันดีขึ้นสอนต่อเลย คือ เราไม่ได้มองแค่เวลานั้น วันนั้น ปัจจุบันนี้เท่านั้นนะเรามองอนาคต เพราะว่าอนาคตเนี่ย ผู้ที่กำหนดอนาคตเนี่ยมันคือปัจจุบันกาล เรามีเวลาเราต้องทำไว้อย่างพวกเราเนี่ยมีเวลาต้องเรียนไว้ เพราะเราไม่รู้ว่าเวลาที่เหลือจะเหลือพอเรียนหรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่พอ
เหลือไม่พอเพราะเราไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ เรารู้ไม่ได้ด้วย เรายิ่งต้อง ขวนขวายซึ่งมันไม่ใช่เรื่องยากนะเรียนที่นี่นี่ไม่ใช่เรื่องยากอาตมาจะพูดอยู่ตลอดนะว่า ไม่ต้องซีเรียส กัจจายนสูตรจำไม่ได้ไม่เป็นไรไม่มีใครเขาไปไล่โยมออกจากที่นี่ถ้าใครไล่มาบอกอาตมานะ แล้วก็ท่องอะไรไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้มาเรียน นายโยมบัว ขอให้มาเรียน มามาเดินในตึกนี้ก็ยังดี จะตายทั้งทีก็ตายที่ตึกนี้ ตั้งใจไว้แบบนั้นเลยนะ แต่ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไปตายที่อื่นนะ เสาร์อาทิตย์นี้อนุญาตให้ตายที่นี่ได้ เสาร์อาทิตย์มันเป็นที่ของเราไปแล้วนะแม้จะชั่วคราวเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ นั่นแปลว่าเราตั้งใจไง ความจริงเนี่ย ทุกคนเนี่ย ไม่ได้เก่งมาแต่เดิมหรอก ทุกคน มันต้องมีที่มาที่สำคัญก็คือความเพียร แต่ถ้าเรายังเพียรไม่ถูกว่าเราจะเพียรไปที่ไหน เราจะเดินหน้าไปจุดไหนเนี่ยเราต้องมีผู้นำที่ถูกต้อง ผู้นำที่ถูกต้องเราก็รู้เองไม่ได้ เราก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตร ผู้ที่ให้คำแนะนำที่ดี ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะได้เจอสิ่งดีๆเหล่านี้ ทางภาษาบาลีเรียกว่าสัมปัตติจักสัมปัตติจักกะ ก็คือความพร้อมครบวงจร ความพร้อมที่ครบวงจรเนี่ยมีอยู่สี่อย่าง มีอยู่สี่อย่างนะ ถ้าเอาปัจจุบันเนี่ย สาม ก็คือหนึ่ง ปฏิรูปเทสวาสะ การได้เกิดการได้อยู่อาศัยในสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการทำความดี ซึ่งพวกเราเนี่ยกำลังได้อยู่นะชาตินี้นะ เป็นคนไทยโยมว่า โอเคไหม เป็นชาวพุทธบวกเข้าไปอีกโยมว่ายิ่งโอเคไหม ได้เรียนบาลีที่สถาบันนี้ยิ่งว่าโอเคไหม โอเคนะ เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องโอเคไหม คือเรียนให้เป็นประจำนี่ถือว่าโอเคแล้วแหละนะ แล้วก็สอง สอง สัปปุริสูปนิสยะ นะใช้ได้แต่สำนวนนะบางทีก็ใช้คำว่าสัปปุริสสังเสวะ หรือสัปปุริสูปนิสยะก็คือได้คบค้าสมาคมหรือมีเพื่อนที่เป็นสัตบุรุษกัลยาณมิตรเป็นเพื่อน มีไหม ยกตัวอย่างอาตมานี่ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรสำหรับโยมไหม เป็น แต่อาตมาไม่ค่อยเจอโยมมาเป็นมิตรกับอาตมาเลย เวลาอาตมามาสอนนี่ต้องมาใช่ไหมจะเป็นจะตายยังไงก็ต้องมา มาไหม มาเอ้โยมชื่ออะไรนะโยมที่โยมบัวข้างๆโยมบัวหลังหมอนนจันทร์ชื่ออะไรโยมอะไรลืมชื่อ
จีนค่ะ
จิว
จีน จีนค่ะสลีนอนเนน
จิน เขาไม่ได้ตั้งใจมานะอาตมาบอกลองไปเรียนดูเขายังไม่ขาดนะขาดยัง มีขาดบ้างนะมีขาดแต่ยังเรียนอยู่นะยังเรียนอยู่เขาจบอภิธรรมแล้วไง แล้วก็มาทำเอกสารที่อชวเจอเอ้าไม่ไปเรียนบาลีเลย เขาก็ไม่อยากเรียนอ่ะพูดง่ายๆอาตมาลองไปเรียนดูเดี๋ยวเขามาเขายังมาอยู่นะ โยมบัวเหมือนกัน
ทหารก็ยังชวนโยมมา
เออก็ก็ก็ชวนเพื่อนไงดีไหม ต้องขอบคุณเขานะ ที่เขาชวนมาเรียน สามสาม สัทธรรมัสสวนะ การได้ฟัง พระสัทธรรมก็คือข้อมูลทาง พระพระพุทธศาสนา ข้อมูลเกี่ยวกับธรรม ทางพระพุทธศาสนานั่นแหละพูดภาพรวม สามอย่างนี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งสำคัญในปัจจุบัน แต่รู้ไหมว่ากว่าจะได้สามอย่างนี้เนี่ย ซึ่งทุกคนไม่ได้ครบทั้งสามอย่างเนี่ย ไม่ได้ครบสามอย่างทุกคนนะอย่างพวกเราเนี่ยถือว่าได้ครบสามอย่าง เกิด อยู่ใน ปฏิรูปเทศะก็คือสถานที่หรือประเทศ หรือแผ่นดินไทยที่ นับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ ที่เราได้เต็มๆเลยนะ แล้วก็ มีกัลยาณมิตร ผู้ที่ให้คำแนะนำชักชวนไปในทิศทางที่ดีเนี่ย ทุกคนเลยเนี่ยที่มาเรียนเนี่ยทุกคนเลย แล้วก็สาม ได้มีการได้มีโอกาสฟังธรรมทางพระพุทธศาสนาเราก็มีกันทุกคน ถือว่าเรามีครบนะ แต่เชื่อไหมว่าสามอย่างนี้กว่าจะมีครบได้เนี่ย ต้องอาศัยอดีตปัจจัย ก็คือปุพเพกตะปุญญาตา ก็แปลว่าพวกเราที่มีครบทั้งสามอย่างในปัจจุบันนี้เนี่ยเพราะอดีตเรามีบุญ เพราะอดีตเราทำบุญ บุญที่เราทำเนี่ยส่งผลเปิดโอกาสให้เราได้รับผลของบุญ แล้วก็ได้มีโอกาสดีๆแล้วก็ได้สร้างบุญใหม่ได้สร้างโอกาสดีๆใหม่จะเป็นปัจจัยสำคัญในในอนาคตชาติต่อต่อไป อดีตที่ผ่านมาเราจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะแต่เราสามารถคาดคะเนได้ว่าปัจจุบันมีโอกาสดีขนาดนี้เนี่ย แม้จะไม่มากนัก ก็แปลว่าอดีตเราได้ทำความดีมาปัจจุบันเราจึงได้รับผลของความดีที่เราทำมา ในอดีต เมื่อเราเชื่อมั่นเช่นนี้ปัจจุบันเรายิ่งต้องขวนขวาย โยมเคยเห็นคนพิการไหม บางคนตาบอดกำเนิดนะตั้งแต่กำเนิดนะทั้งสองข้าง แต่เขาไม่ไม่ยอมแพ้ เขาสามารถ ดำเนินชีวิตเหมือนกับคนปกติดีกว่าคนมีตา สองตาสี่ตาด้วยซ้ำไป อย่างโยมจินนี่มีสี่ตานะใส่แว่น โยมบัวเงี้ยนะใช่ไหม มีสี่ตา นั่นต้องขยันมากกว่าเพราะเรามีความพร้อมมากกว่าคนพิการ พิการกายเนี่ยเป็นเรื่องเล็ก แต่ถ้าพิการใจเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เพราะทุกชีวิตเนี่ยเป็นไปด้วยใจนะ ชาติหน้ารู้ไหมเราอาจจะไม่มีร่างกายก็ได้ ชาติที่ผ่านผ่านมารู้ไหมเราอาจจะไม่เคยมีร่างกายแบบนี้ก็ได้ นั่นแปลว่าเราไม่ได้เป็นคนทุกภพทุกชาติ ชาติที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ที่มีร่างกายเล็กๆ ชาติต่อๆไปเราอาจจะเป็นอรูปพรหมที่ไม่มีร่างกายก็ได้ ทุกอย่างอยู่ที่ปัจจัยทางจิตใจไม่ใช่ทางร่างกาย ดังนั้นเนี่ยช่วงที่เราร่างกายพอจะมีแรง เดินเหินไปไหนมาไหนได้ เราต้องอาศัยร่างกายนี่แหละ นะ มาทำความดีต่อยอดต่อนะ อย่าไปใส่ใจเรื่อง สังขารร่างกายว่าอายุเยอะแล้วโยมเห็นโยมวิเชียรไหม แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดแล้วนะ เมื่อเช้าอาตมาถามว่าโยมวิเชียร มาถึงเนี่ยประตูเปิดยังยังครับ อาตมาเลยแซวบอกว่าเดี๋ยวจะต้องให้โยมเป็นยามตึกนี้แล้วแหละ โยมจะได้เปิดประตูเลย เขามาอย่างนี้ทุกอาทิตย์นะ แล้วถ้าอาทิตย์ไหนเขามีธุระจำเป็นที่ไหนเนี่ยเขาจะมาแจ้งอาตมานะ อาทิตย์หน้าโยมมาช้าหน่อยนะครับมาช้าเขาก็ยังมานะ ตั้งใจดีมากนะอายุแปดสิบหกแล้วยังแข็งแรงหูตึงนิดหน่อยเท่านั้นเอง ต้องดูโยมวิเชียรเนี่ยวิเชียรเนี่ยเป็นตัวอย่าง ก็ยังบอกเลยเสียดายที่ตอนท่านชวนโยมไม่ได้มาเพราะรุ่นเขานี่จบไปหมดแล้ว มาเรียนที่นี่จบไปหมดแล้วรุ่นที่สี่อ่ะ โยมวิเชียรเพิ่งจะมาเรียน เพิ่งจะมาเรียนน่ะหลังจากรุ่นเขาจบไปอ่ะ อภิธรรมบัณฑิตรุ่นเดียวกันจบไปแล้ว นะก็พยายามเรียนไปเรื่อยๆนะอย่าอย่าไป คิดอะไรมากมายถ้าไม่ได้เรียนอยู่ที่บ้านทำอะไรเนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะอยู่ที่บ้านแล้วทำบุญทำกุศลน่ะเป็นเรื่องยากมาก ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเอาชั่วโมงที่ตื่นมาเนี่ย หรือเอาเอาชั่วโมงที่หลับก็แล้วกันโยมบัวหลับกี่ชั่วโมง เรายังจะต้องนับอีกอ่ะ
ไม่ค่อยได้หลับอ่ะ
ไม่ค่อยได้หลับเห็นไหมแปลว่าตื่นตลอดแล้วขณะที่ตื่นเนี่ย จิตเป็นอะไรกุศลหรืออกุศลรู้ไหม ไม่รู้นี่แปลว่าอกุศลเนี่ย ผมเป็นอกุศลส่วนใหญ่ไง จึงไม่ค่อยรู้ ถ้าเป็นอกุศลแล้วรู้เนี่ย นั่นไม่เป็นอกุศลแล้วนะณขณะที่รู้เนี่ยมันเป็นกุศลไปแล้ว
ถ้ารู้เหรอเป็น
ถ้ารู้เป็นกุศลถ้าไม่รู้เป็นอกุศล ไปฝึกรู้มานะ รู้ย้อนหลังก็เป็นกุศลนะ รู้ซึ่งสิ่งที่เป็นอกุศลก็เป็นกุศลนะ มันต่างกันนะ ขณะที่อกุศลจิตดวงใดดวงหนึ่งเกิดเราไม่มีโอกาสรู้ แต่ขณะที่เรารู้เนี่ย แปลว่าเรามีสติแปลเรามีปัญญาระดับหนึ่ง เราจึงรู้ได้จะรู้ณขณะนั้นก็ดีย้อนหลังก็ดี ล่วงหน้าก็ดีเนี่ยถือว่าเป็นกุศล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูว่ารู้อะไรด้วยนะ ส่วนใหญ่ถ้าเรารู้ระลึกนึกถึงเรื่องบาปเรื่องอกุศลเนี่ย มันเหมือนรู้แต่ความจริงไม่รู้ เพราะจิตมันเป็นอกุศลอยู่ เราอินอยู่กับสิ่งนั้นไง เหมือนรู้เหมือนใช่นะแต่ไม่รู้แต่ไม่ใช่ เหล่านี้เนี่ยเราต้องอาศัยข้อมูลทางพระอภิธรรม นะเอาไปต่อแล้วกัน ไปบาลีต่อ พูดถึงเรื่องการลบสระหน้าสระหลังทีนี้อาตมาจะถามพวกเรานะตอบตอบพร้อมกัน